ไปดูบรรยากาศการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยที่บุรีรัมย์นะคะ โสภณแกนนำพรรคภูมิใจไทย ควงศักดิ์ ซารัมย์ ผู้สมัครเขตสามหลานชาย เปิดเวทีปราศัยขอคะแนนโค้งสุดท้าย ชูคนละครึ่ง พลัส เบี้ยสูงอายุเสมอภาค หนึ่งพัน ผลักดันราคาพืชผลการเกษตรให้สูงขึ้น หลุดวังวนหนี้สิน มั่นใจ บุรีรัมย์กวาดเก้าอี้สสยกจังหวัดทั้ง สิบ เขต เพราะผลงานจับต้องได้ทำได้จริงไม่ใช่นโยบายฝันกลางวัน นายโสภณ ซารัมย์รองนายกรัฐมนตรี และแกนนำพรรคภูมิใจไทย ในฐานะผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย เขตเลือกตั้งที่ ห้า แชมป์เก่า ควงนายศักดิ์ ซารัมย์ ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย เขตเลือกตั้งที่ หก แชมป์เก่าเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังเป็นหลานชายแท้ๆของนายโสภณ ซารัมย์ด้วย ได้เปิดเวทีปราศัยหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายที่บริเวณสนามข้างสถานีตำรวจภูธรคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นพื้นที่เลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่ ห้า โดยนายโสภณ ซารัมย์ได้ชูนโยบายคนละครึ่ง พลัส ที่เคยทำมาแล้วในช่วงที่เป็นรัฐบาล สอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี และจะสานต่อ เพราะมองว่าเกิดประโยชน์กับประชาชน และพ่อค้าแม่ค้า ดูแลสวัสดิการผู้สูงอายุแบบเสมอภาคโดยที่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาท รวมถึงนโยบายปราบปรามยาเสพติด ปราบสแกมเมอร์ ที่เป็นภัยกับประชาชน ผลักดันราคาผลผลิตทางการเกษตรให้สูงขึ้น เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้หลุดพ้นจากวังวนหนี้สิน และให้ความสำคัญกับด้านความมั่นคง โดยเฉพาะการแก้ปัญหาขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาและมีบางช่วงการปราศัยที่นายโสภณพูดกับประชาชนที่มาฟังปราศัยการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าใครที่เคยเลือกพรรคอื่น ขอให้กลับมาเลือกพรรคภูมิใจไทย เพราะเป็นพรรคที่พูดจริงทำจริง ไม่ใช่นโยบายขายฝันเหมือนหลายพรรค ซึ่งก็ได้มีประชาชนจากทั้งเขตเลือกตั้งที่ ห้า และเขตเลือกตั้งที่ หก มาร่วมรับฟังการปราศัยประมาณ ห้าพัน คนทั้งนี้หลังลงเวทีปราศัย นายโสภณ ซารัมย์ และนายศักดิ์ ซารัมย์ ก็ได้เดินพบปะทักทาย และร่วมถ่ายรูปกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง นายโสภณ ซารัมย์กล่าวว่าการรณรงค์หาเสียงจะเน้นชูนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยทำสองเดือนที่เป็นรัฐบาล กับเรื่องที่รัฐบาลในอดีตมาเปรียบเทียบกัน โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอย่างโครงการคนละครึ่ง พลัส เขาเรียกว่าการลงทุนร่วมกัน และจะไม่ให้แบบให้เปล่าแต่จะเน้นแก้ปัญหา เช่นเรื่องผลผลิตทางการเกษตร เชื่อว่าถ้าผลผลิตทางการเกษตรทำแล้วไม่ขาดทุน เกษตรกรก็จะมีเงินใช้หนี้เอง ซึ่งกระแสตอบรับดีมาก เพราะการบริหารงาน สอง เดือนที่ผ่านมา พรรคภูมิใจไทยทำให้ข้าวมีราคา มันสำปะหลังมีราคา ดังนั้นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยจะทำในอีก สี่ ปีข้างหน้านี้ก็คือสินค้าการเกษตรต้องไม่ขาดทุน และเรื่องความมั่นคง ซึ่งปัจจุบันประชาคมโลกอยู่บนภาวะสงคราม ไม่ว่าจะอยู่ในภาคไหน ฉะนั้นการเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องสามารถเจรจาความเมืองให้ชาวโลกได้เห็น อีกเรื่องคือเรื่องยาเสพติด โดยบอกว่าผลงาน สอง ปีที่ผ่านมาที่ตนเองเคยทำเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และเป็นนโยบายของพรรคด้วย ที่ สี่ ปีข้างหน้านี้จะมีค่ายบำบัดยาเสพติดทุกอำเภอ การปราบปรามยาเสพติดจะทำเหมือนในอดีตไม่ได้ จะไปวิสามัญยุคนี้มันทำไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเราต้องเอาลูกหลานเรามาบำบัด ควบคู่กับการปราบปรามที่เข้มข้น ซึ่งประชาชนตอบรับดีมากนายโสภณ ซารัมย์บอกว่าเห็นหลายพรรคที่บอกว่าจะทำแต่ก็ไม่เห็นมีแนวทางอะไรเลย แต่เรามีแนวทางชัดเจนที่ทำให้เห็นผลมาแล้ว และอีกเรื่องที่ทำอยู่ก็คือการปราบพนันออนไลน์ ปราบสแกมเมอร์ เพราะทุกวันนี้ประชาชนเดือดร้อนจากการถูกหลอกลวง เงินอยู่ในธนาคารก็หายไป ดังนั้นหากเราสร้างความมั่นใจจริงจังในเรื่องการใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเรื่อง call center ซึ่งเราเห็นถึงพิษภัยของการพนันออนไลน์ แต่ก็มีบางพรรคที่รณรงค์ออกหวยทุกสัปดาห์ ซึ่งทุกวันนี้คนก็จนอยู่แล้ว แต่พรรคภูมิใจไทยประกาศไม่เอาอบายมุข โดยนายโสภณ ซารัมย์ยังมั่นใจด้วยนะคะว่าในจังหวัดบุรีรัมย์จะได้รับเลือกยกทั้งสิบเขตเลือกตั้ง แล้วก็ไม่ได้ยกแบบขี้คุยแต่ว่ายกจริงๆ เพราะสิ่งที่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ได้เห็น ก็คือความเจริญรุ่งเรืองมันจับต้องได้ เศรษฐกิจของประชาชนหรือการพัฒนาบ้านเมือง ซึ่งเรายอมถูกด่าบางเรื่องว่าทำไมเราเอางบประมาณมาบุรีรัมย์ แต่สมัยที่เป็นฝ่ายค้านจากงบประมาณที่เราเคยได้ สามถึงสี่ พันล้านบาท ก็ลดลงเหลือ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท แต่เราก็ไม่ได้งองแง พอได้เป็นรัฐบาลก็ตอบแทนบุญคุณ คนที่เขาเลือกเราเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าภูมิใจไทยได้สสทุกจังหวัด เราจะต้องนำความเจริญไปทุกจังหวัด เพราะเราเน้นว่าจะต้องกตัญญูกับผู้ที่เขาเลือกเรา นายโสภณยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่ากระแสโจมตีอะไรต่างๆตอนนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อพรรคค่ะ ต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริง วันนี้นักการเมืองบางพรรคพูดอยู่ดาวอังคาร เขาเรียกว่าฝันกลางวัน แต่พรรคเราไม่ฝันกลางวัน เราจะอยู่บนโลกของความเป็นจริงที่เราสามารถทำดีที่สุด
นำและเพิ่มพูนมูลค่าเลือกแล้วค่ะเลือกภูมิใจไทยแล้วค่ะ
ที่ดี ภูมิใจไทยภูมิใจไทย ภูมิใจไทยภูมิใจไทย
สภา เลือกภูมิใจไท แล้วค่ะ ได้เบอร์แล้วค่ะ เบอร์สามสิบเจ็ดนะคะ ออกไม่หรอกค่ะ ไม่เลือกพรรคอื่นหรอกค่ะหรอกค่ะ เลือกแล้วค่ะ เลือกภูมิใจไทยแล้วค่ะ
โอเค
ได้เบอร์แล้วค่ะ
โอเคครับ
เบอร์สามสิบเจ็ดนะคะ
<laughs>
ออกไม่หรอกค่ะ ไม่เลือกพรรคอื่นหรอกค่ะ
พวกเราเรื่อยมา ที่ต้องแก้ไขไม่ให้ค้างคาลุงป้านาอาต้องมีชีวิตที่ดี
โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว
ภูมิใจไทย
คนทั้งใจเลือกภูมิใจไทยและด้วยใจศรัทธา
เปรียบเทียบกัน แล้วก็เอาเรื่องที่เราทำอ่าเราทำในสองเดือนกับเรื่องที่ในรัฐบาลอดีตมาเปรียบเทียบกันอ่าโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ วันนี้นี่พรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคประชานิยมอย่างเดียวนะ คือความหมายก็คือให้กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยให้เป็นไม่ใช่ให้ให้แบบให้เปล่า อย่างคนละครึ่งนี่เขาเรียกว่าการลงทุนร่วมกันนี่นี่นี่คืออ่าในเรื่องเศรษฐกิจอย่างที่เราเน้นในเรื่องเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือเรื่องผลิตผลทางการเกษตร ผมเชื่อว่าถ้าผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยถ้าประชาชนชาวเกษตรกรถ้าทำแล้วไม่ขาดทุนมีเงินใช้หนี้เอง ประชาชนเห็นด้วยละประชาชนรับเรื่องนี้ดีมากกระแสตอบรับคือขอให้ทำเกษตรแล้วไม่ขาดทุน เราก็บอกว่าอย่างที่เราเห็นว่าเราสองเดือนเราทำข้าวมีราคาเราทำมันมีราคาอย่างเงี้ยฉะนั้นสี่ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่ภูมิใจไทยจะทำในสี่ปีข้างหน้าที่จะเน้นก็คือสินค้าการเกษตรต้องไม่ขาดทุน ส่วนเรื่องที่สองที่เรารณรงค์ก็คือเรื่องความมั่นคง เราได้เปรียบเทียบว่าวันนี้ประชาคมโลกนี่อยู่บนภาวะสงครามไม่ว่าในภูมิภาคไหน ฉะนั้นการที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่สามารถเจรจาความเมืองให้ชาวโลกได้เห็นบนเวทีโลกอย่างที่เราได้เห็นแล้วว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยเวลาไปต่างประเทศหรือแม้การโต้ตอบกับมหาอำนาจอย่างอเมริกา เราได้เห็นแล้วว่านี่คือผู้นำที่จะนำพาให้ประเทศของเราอยู่ในภาวะสงครามแม้แต่ความขัดแย้งกับประเทศใกล้เคียงเนี่ยเราได้เห็นว่ามันต้องมีผู้นำที่เป็นมืออาชีพอย่างทีมของเราเนี่ยทีมมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสังคม เรื่องสังคมก็คือเรื่องยาเสพติดเนี่ยหลายพรรคก็พูดเรื่องยาเสพติดนั่นนี่ผมซึ่งรณรงค์เรื่องยาเสพติดมาก่อนก็คือทำโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยเราทำมาสองปีแล้วก็นำโครงการนี้เสนอครม.ครม.เห็นด้วยแล้วก็เป็นนโยบายของพรรคด้วยที่สี่ปีข้างหน้าที่เราจะต้องมีค่ายบำบัดยาเสพติดทุกอำเภอ การปราบปรามยาเสพติดเราจะทำเหมือนอดีตไม่ได้หรือเราจะไป วิสามัญฆาตกรรมอะไรยุคนี้มันทำไม่ได้แล้วฉะนั้น เราต้องเอาลูกหลาน มาบำบัดเอาลูกหลานมาบำบัดแล้วส่วนการปราบปรามก็เป็น ความเข้มข้นฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเราต่อ ประชาชนตอบรับในเรื่องนี้นะครับซึ่งซึ่งไม่มีคนพูดเลย มีแต่ว่าปราบอยู่แต่ว่า แก้ไขปัญหายาเสพติดปราบยาเสพติดแต่ไม่มีแนวทางเราแนวทางเราชัดเจนแล้วแล้วก็ทำให้เห็นผลมาแล้วนะครับจน ก็มี สังคมการต่างประเทศ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เรา กำลังทำให้เห็นก็คือเรื่อง สังคมก็คือเรื่องบ่อนเรื่องสแกมเมอร์ วันนี้นี่ ประชาชน เราเดือดร้อนถูก หลอกลวง เงินอยู่ในธนาคารก็หายฉะนั้นเราทำความมั่นใจว่าถ้าเราเอาจริงจังในเรื่องการใช้เทคโนโลยี มาแก้ปัญหาเรื่อง call center เองก็ตามเรื่องสแกมเมอร์เองก็ตามเนี่ยหรือออนไลน์ที่เราเห็นถึงเภทภัย เรื่องการพนันออนไลน์ วันนี้ เรา มีบางพรรคที่รณรงค์จะออกหวยทุกสัปดาห์ผมว่าเฉพาะนี่ก็คนก็จนอยู่แล้วแหละนะครับฉะนั้นเรื่องอบายมุขเราประกาศตั้งแต่เราเป็นพรรคการเมืองที่แล้วมาว่าเราไม่เอาอบายมุข นะครับทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ดีกว่านะครับโอเค โอ้บุรีรัมย์ อ่ายก บุรีรัมย์ยก แล้วก็ไม่ใช่ยกแบบขี้คุย ยกจริงๆบุรีรัมย์เรายกจริงๆเพราะ สิ่งที่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ได้เห็นก็คือ ความเจริญรุ่งเรืองมันมันมาจับต้องได้ เศรษฐกิจของประชาชนหรือการพัฒนาบ้านเมืองมันจับต้องได้อย่างเหมือนผม พูดบนเวทีแล้วว่า เรายอมถูกด่าบางเรื่องว่า ทำไมเราเอางบประมาณมาบุรีรัมย์ก็ สมัยเราเป็นฝ่ายค้าน จากงบประมาณที่เราเคยได้ สามสี่พันล้านเราได้สี่ร้อยล้านเราก็ไม่เราไม่งอแงนะครับเราไม่งอแงพอเป็นรัฐบาลเราก็ ตอบแทนบุญคุณคนที่เขาเลือกแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติอะไรแต่ว่าต้องนึกถึงพื้นที่ที่ เขาเลือกเราฉะนั้นนักการเมืองถ้าภูมิใจไทยทุกจังหวัด มันก็มันก็ต้องนำความเจริญไปทุกจังหวัดอยู่ดีเพราะว่าเราเน้นว่าต้องกตัญญูต่อผู้ที่เขาเลือกเราคือเขาสร้างเรามา
กระแสอะไรต่างๆนี้ไม่ได้มีผลอะไร
ไม่มี คือ ต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริง วันนี้ บางพรรคการเมืองหรือนักการเมืองบางพรรคพูด พูด อยู่ดาวอังคาร เขาเรียกว่าฝันกลางวัน อ่าเราไม่ฝันกลางวันเราจะอยู่บนโลกของความเป็นจริงที่เราสามารถทำดีที่สุด นี่ประโยคนี้เราจะทำดีที่สุดบนโลกของความเป็นจริง ที่เราเผชิญอยู่ทุกเรื่อง นะครับ
สุรชัย พิรักษา ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน